เราอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชครับ ที่แปลงนี้ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ครับผมในเนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวาครับผมตั้งอยู่บ้านดอนจันทร์นะครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอ้ที่ดินสวยนะครับผมกำลังทำการบูรณะ กำลังทำการบูรณะครับผมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แปลงนี้นะครับ สวยเลย สวยๆครับสวยๆ ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชพร้อมทีมงานนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับเมื่อนี้เราอยู่ที่ครับผม ปั๊มปตทบ้านบัวทาบัวเทิงครับผมอ่าเดินทางไปชมอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ครับปั๊มปตทสว่างวีระวงศ์ครับบ้านบัวทาบัวเทิงอ่าเดินทางไปเบิงอสังหาริมทรัพย์ที่ทนายรัชชานนท์ซื้อไว้ในเนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวาครับผมโอ้ ใหญ่โตมโหฬารทำไดครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิงครับออกจากปั๊มถนนซีเลนครับ มุ่งหน้าไปยังอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้าน ดอนจันครับบ้านดอนจันนะฮะบ้านดอนจัน ตำบลท่าสร้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีอ่า ตีไฟเลี้ยวแล้วครับผม ด้านหน้าเฮาก็เห็นปั๊มพีทีหรือว่านะครับผม บัญชาโตจีนเนี่ยบัญชาโตจีนเห็นบัญชาโตจีนแล้วก็เลี้ยวครับเลี้ยวขวาเข้าทางโรงเรียนศิริอุบลวรรณ ก็สิเห็นป้ายของทนายรัชชานนท์ครับผมกับทนายแชมป์เมืองเกอร์อยู่นี่แหละครับตรงไปแล้วครับผมอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้เหมาะสมสวยงามจังใดสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ มุ่งโรงเรียนศิริอุบลวรรณครับ นี่พี่น้องเห็น โรงเรียนศิริอุบลวรรณตรงไปครับ อสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์พร้อมทีมงานกะ จะเอามาฝากมาตอนพี่น้องป้องปายผู้กำลังหาเฮียนซ่านบ้านซองอยู่นะครับอยู่อาศัยอ่าเบาๆครับผม เลยโค้งโรงเรียนศิริอุบลวรรณมากก็จะเห็นครับป้ายเบอร์เจอเลยครับผม ขายที่นะครับผมทนายรัชชานนท์และทนายแชมป์นะตรงเข้าไปข้างในประมาณยี่สิบเมตรนะครับผมตรงไปข้างในยี่สิบเมตรก็จะพออสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์